สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย วันนี้นะคะ แอดก็จะมาไล่สถิติให้ดูนะคะ รอบต่อรอบเป็นสถิติของวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ปี หกห้า ก็จะวางเป็นเด่นรองฟันนะคะ แล้วก็จะมีพิกัดบนด้วยนะคะ สามารถพิกัดบนอ่ะ สามารถเล่นสะสมกำไรได้เรื่อยๆเลยนะคะ แบบเล่นรอบละห้าบาทนี้นะคะ ก็ได้กำไรแล้ว ได้เยอะด้วยต่อหนึ่งรอบ ก็เริ่มตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้วางจริงนะ ไม่ได้แต่งสถิติขึ้นมาเองนะคะ ก็ไล่ให้ดูในเป็นวิดีโอเลยเนาะ รอบที่ ยี่สิบเอ็ด รอบแรกหลุดนะคะ รอบ ยี่สิบเอ็ด หลุด รอบที่ ยี่สิบสอง เข้านะคะ ฟันหนึ่งศูนย์มาด้วยเด้ง รอบ ยี่สิบสาม หลุด แล้วก็พิกัดบนนะคะ เริ่มเป็นชุดนี้เลยรอบที่ ยี่สิบสี่ เข้าฟันหก พิกัดเข้า รอบที่ ยี่สิบห้า หลุดนะคะ แล้วก็แอดกำลังจะปรับนะคะ เด่นรอง เพราะว่ามันเข้ารอบเว้นรอบนะคะ มันไม่ค่อยสวย นี่พิกัดบนนะคะ ก็รอบที่ ยี่สิบห้า เข้า อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปที่แอดให้เล่นในกลุ่มนะคะ แบบเล่นรอบละห้าบาท ก็มันจะได้กำไรอยู่ต่อรอบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ต่อรอบนะต่อไป รอบที่ ยี่สิบหก หลุด แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นชุดใหม่ เด่นรองนะ รอบที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เข้านะคะ ทบผ่านนะคะ พิกัดบน ของวันนี้แอดก็จะบอกเลยนะคะ ว่าให้เน้น เน้นเก็บเป็นพิกัดนะเด่นรองหลุด รอบที่ ยี่สิบแปด พิกัดบนเข้านะคะ เด่นรองเข้าฟันสอง หนึ่งมาด้วยเด้ง รอบ ยี่สิบเก้า เด่นพิกัดหลุด แล้วก็เดี๋ยวรอบ รอบนี้มันจะแตกนะคะ แอดก็จะเจาะเป็นชุดนี้ ชุดนี้เลย ก็ออก สามแปดศูนย์ นะคะ แตกพิกัดบนนะคะ ก็เข้านะคะ ทบผ่าน แล้วก็ได้แตกด้วย เด่นรองเข้านะคะ ฟันหก ต่อไป ส่วนรอบนี้นะคะ ก็พิกัดให้รอนะคะ พิกัดรอบที่ สามสิบเอ็ด เข้าฟันสี่ แล้วก็อันนี้เป็นพิกัดชุดใหม่นะคะ เป็นจับไหลมาเล่น เด่นรองเข้านะคะ ฟันแปด รอบที่สามสิบสาม พิกัดหลุด เด่นรองเข้านะคะ ฟันสอง พิกัดเข้าทบผ่าน เด่นรองหลุด รอบที่สามสิบห้า พิกัดบนเข้า เด่นรองเข้าฟันศูนย์ แล้วก็พิกัดนะคะ ให้เบรกดูทางไปก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยไหล ไหลไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าเราก็เก็บได้หลายรอบอยู่นะคะ จากที่เลื่อนผ่านมาเมื่อกี้ ต่อไปเป็นรอบที่สามสิบหก เด่นรองฟันเข้านะคะ ฟันหก แล้วก็เจาะหนึ่งหกให้นะคะ เจาะให้ตัวเดียวเลยนะคะ รอบนี้ ก็จะเป็นอันนี้เลย ก็ฟันเจาะหนึ่งหกไปนะคะ ต่อไปรอบที่สามสิบเจ็ดเข้านะคะ ฟันสาม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพิกัดชุดใหม่นะคะ รอบที่สามสิบแปดหลุด พิกัดบนเข้านะคะ เด้ง รอบที่สามสิบเก้าเด่นรองหลุด แล้วก็ให้ดูทางนะคะ เนี่ย อันนี้คือเลขมันเดินมาดีแล้ว แอดก็จะบอกนะ ถ้าเกิดว่ามีกำไรติดมือแล้วก็คือควรพักนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้มันเลื่อนลงมาเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราถึงไหนกันแล้ว อ่า นี่ถึงตรงนี้ ต่อไป หลังจากตรงนั้นนะคะ ที่หลุดก็บอกให้รอดูทางนะคะ ให้รอชุดใหม่ อันนี้ก็คือชุดใหม่มาแล้ว ให้ดูทาง นี่ก็เริ่มตรงนี้นะคะ รอบที่สี่สิบสองเข้านะคะ ทบผ่านหกมา แล้วก็พิกัดบนทบผ่านด้วย รอบสี่สิบสาม รอบที่สี่สิบสามเข้าฟันเจ็ด แล้วก็แปดมาด้วยนะคะ เด้ง พิกัดหลุด แอดก็จะบอกว่ามันยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ รอบที่สี่สิบสี่เข้าฟันสาม พิกัดเข้า รอบที่สี่สิบห้าหลุด พิกัดเข้า รอบที่สี่สิบหกเข้านะคะ ฟันสอง พิกัดหลุด อันนี้เป็นของพี่ในกลุ่มนะคะ ถอน รอบที่ สี่สิบเจ็ด เข้านะคะ สี่มาพิกัดบนเข้า อันนี้แบบเลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นตามสถิตินะ หลุดแล้วก็ทบให้ผ่านนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเกินสองรอบนะคะ รอบที่ สี่สิบแปด หลุด พิกัดบนหลุด รอบที่ สี่สิบเก้า เข้านะคะ ฟันเก้า รอบที่ ห้าสิบ เข้านะคะ ฟันเก้า อันนี้ก็แอดก็จะไล่นะคะ ใครกำไรแล้วก็ คือให้เลิกเลย รอบที่ ห้าสิบเอ็ด หลุด รอบที่ ห้าสิบสอง เข้านะคะ ฟันสาม แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสถิติรวมของวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือสถิติรวมนะ ของที่แอดเปลี่ยนชุด แล้วก็มีให้หยุดดูทางไปช่วงตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็พักนะคะ โอเค ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ ก็แอดมาได้เลย ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ